ขอนอบน้อมแด่สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเศียรเกล้า พุทธประวัติจากพระโอษฐ์ อี พี ห้าสิบห้า ทรงตรัสว่า ผู้เชื่อฟังพระตถาคต จะได้รับประโยชน์ สุขสิ้นกาลนาน ภิกษุทั้งหลายเราแลเป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้ ฉลาดในเรื่องโลกอื่น เป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะอันเป็นที่อยู่ของมาร ฉลาดต่อวัฏฏะอันไม่เป็นที่อยู่ของมาร เป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะอันเป็นที่อยู่ของมนุษยู ฉลาดต่อวิวัฏฏะ อันไม่เป็นที่เป็นที่อยู่ของ มนุษยู ชนเหล่าใดถือว่าเรื่องนี้ ควรฟังควรเชื่อ ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนาน ทั้งโลกนี้และโลกอื่น ตถาคตผู้ทราบดีอยู่ ได้ประกาศไว้ ชัดแจ้งแล้ว ทั้งที่ที่มารไปไม่ถึง และที่ที่มนุษยูไปไม่ถึง ตถาคตผู้รู้ชัดเข้าใจชัด ได้ประกาศไว้ชัดแจ้ง แล้ว เพราะความรู้โลกทั้งปวง ประตูนครแห่งความไม่ตาย ตถาคตเปิดโล่งไว้แล้ว เพื่อสัตว์ทั้งหลาย เข้าถึงถิ่นอันเกษม กระแสแห่งมารผู้มีบาป ตถาคตปิดกั้นเสียแล้ว กำจัดเสียแล้ว ทำให้หมดพิษสงแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นผู้ มากมูลด้วยปราโมทย์ ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิด สาธุ สาธุ อนุโมทามิ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปนะครับ